สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวอะไรครับลูก
รีวิว ของเล่นไดโนเสาร์
เป็น อ่า อันนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นแป้งโดนะคะ ชุดแป้งโด ไดโนเสาร์ แต่ว่ารูปแบบก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย สวยมาก พกไปเล่นที่ไหนก็ได้ เรามาแกะดูข้างในกันเนาะ แกะดูกันนะคะ คุณแม่แกะให้นะ โอเค อ้าว นี่นี่ค่ะ
อืม
เขามีรัดตัวนี้ไว้อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เปิดมาเลย โอเค อ่ะ แม่นั่งลง โอ้โห ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอะไร
อืมแป้งโด
แผ่น แผ่นไว้ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
นี่แป้งโดจากนี้
เขาให้ประกอบอย่างนี้ใช่ไหม
แบบนี้
ต้องประกอบก่อนลูก ในถุงก็จะม
แล้วมีน้ำมันด้วย
ี อุปกรณ์แป้งโดมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเนาะ
เอ้ยช่วยไปเอาจานก่อน
โอ้ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์ ก็นี่ค่ะ เป็น ตัวแบบนี้ ให้ออกมาเป็นตัวไดโนเสาร์ นี่ เดี๋ยวเรามาเทใส่ฝั่งนี้กันดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่แน่ อันนี้ก็สำหรับใส่ข้างๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ไง แค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนภูเขาไฟแน่ๆเลย วางลงไป
น้ำทำเสร็จให้หน่อยอ่ะ
แล้วก็มีที่ให้แบบว่า อ๋อ นี่ไงค่ะ เขามีคู่มือบอก นี่ เราต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ
น้ำแจกให้หน่อยอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราขอประกอบร่าง ตัวแป้งโดกับชุดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี้เราก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะคะ นี่แปะสติกเกอร์ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
แม่ครับ
ด้านหน้าด้วย
แม่
ครับผม จะได้ทำอะไรให้เพื่อนๆดูคะลูก
อ่า จดจด
อ่ะคน อ๋อ อ๋อ ในถุงนะคะ เขาก็ในชุดนะคะ เขาจะมีแป้งโดมาให้ มีสีเขียว สีฟ้า สีแดง
แม่เสร็จจานอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงค่ะ ขอใส่เยอะๆหน่อย เจ้านายจะทำเป็น
กล้วยกล้วยเอาจานมา
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้ค่ะลูก อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เราจะปีดให้ดูนะ
เอาจานมาจาน จานจานร้อนนี้ แม่ไม่ต้องเอา
อ๋อใส่จานอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะทำให้นิดนึง อ่ะ มาแล้ว ว้าว ออกมาแล้วค่ะ อ่ะ ปีดออกมา ปีดออกมา ว้าว ใช้แรงเยอะไหมลูก ใช้แรงเยอะเหมือนกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้ตัวภูเขาไฟนี้นะคะ ก็จะมีช่องนี้มาให้ นี่ ไว้สำหรับ ปีดได้เหมือนกัน เราใช้สีแดงนะ
แม่คะ เจนเส้นบะหมี่เลย
เป็นเส้นบะหมี่เลย ให้เพื่อนๆดูสิ นี่ไง บะหมี่ เป็นต้นหญ้าแล้วกันเนาะ
ต้นยาละกัน
อ่ะ อันนั้นไง แม่ให้แม่นายปีดไหม
มีคนเอา สวัสดีค่ะ
ว้าวเป็นภูเขาไฟภูเขาไฟระเบิดแล้ว อ้าวมีคนขโมยภูเขาไฟไปแล้ว นี่ ภูเขาไฟระเบิดแล้วอ้าว อ่ะวางไว้ค่ะเป็นภูเขาไฟระเบิด นี่ภูเขาไฟระเบิดแล้วพวกไดโนเสาร์หนีกันดีฟ้า มาเรามาทำไดโนเสาร์กัน ทำเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ก่อนเนาะ นี่เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์
มีคนเอาไปอีกนี่
เอ๊ะก็ออกมานี่ยังไงล่ะรอยเท้าไดโนเสาร์เหมือนไหม
แม่ครับก็จะเอานี้มา
ได้ค่ะ
มาใส่อันนี้
อีกอันหนึ่งเนาะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์อีกข้างหนึ่งเนาะ เยอะไป
รอให้มัน
เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำปั้นเป็นตัวไดโนเสาร์กันเนาะ เอ๊ะมันมีสีฟ้าสีฟ้าขอครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
นี่ได้นี่เป็นไดชอเลย
คนละครึ่งเนาะ ไดโนเสาร์เลยอ่ะไม่ให้ในตัวใหญ่ อ๋อขออีกนิดนึงค่ะ
ชออีกนิด
คนละครึ่งอ่ะ
นึง
นี่เราก็ปั้นปั้นก่อนนะคะ ปั้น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 แล้วเราก็เอามาใส่ในช่อง นี้ นี่เป็นรูปอะไร